สวัสดีครับผม BEN MA MORE จากลาโบครับ ถ้าความหมายของชื่อ BEN MA MORE เนี่ยมันต้องเท้าความไปตอนที่เรียนอยู่มัธยมครับก็คือคำว่าเบนเนี่ยคือชื่อของผมส่วนเบนมาเนี่ยคือเพื่อนเพื่อนจะเรียกกันว่าแบบเฮ้ยเบนมาว่ะเวลาที่แบบเราทำอะไรแบบฟอร์มดีๆอย่างเงี้ยแบบเตะบอลวันนั้นฟอร์มดีหรือว่าแบบวันนั้นอยู่ดีๆก็ฮาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนก็จะแซวว่าแบบเฮ้ยเบนมาว่ะแล้วมันก็พูดต่อไปว่าเบนมาไม่ใช่เบนมอทีนี้ผมก็เอาไปตั้งเป็นชื่อ Instagram เสร็จแล้วมันก็รู้สึกว่ายาวไปหน่อยก็เลยเหลือแค่ BEN MA MORE เวลาใครถามแล้วก็บอกเบนไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบจริงจังเลยก่อนที่จะมาอยู่กับลาโบนี่เบนก็ทำเพลงแบบว่าอิสระครับแบบลง YouTube แต่งแล้วก็ลง YouTube เองทำเองลองฝึกทำตามที่แบบเท่าที่ทำได้ครับจนกระทั่งวันหนึ่งไปเห็นใน Facebook ว่ามันมีโครงการชื่อ Good Hope Music Academy เป็นโครงการของพี่บิวเลมอนซุปพี่รัฐแล้วก็พี่ออฟจาก Red Record ครับก็เลยส่งเพลงเข้าไปครับแล้วทีนี้ก็ติด 20 เพลงสุดท้ายแล้วทีนี้พี่บิวชอบเพลงที่เราส่งก็คือเพลงนิทานดวงจันทร์พี่บิวก็เลยชวนมาทำอัลบั้มต่อครับกับลาโบครับ ก็เพลงแรกที่เบนจะมาเล่นในวันนี้ครับชื่อเพลงว่าผิงไฟนะครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งปล่อย MV ไปเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมานะครับก็ที่มาเนี่ยมันเกิดจากการที่เบนอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับเป็นหนังสือแบบ How to จิตวิทยาพัฒนาตนเองอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าชอบอ่านแนวนี้นะครับแล้วทีเนี้ยมันอ่านไปเรื่อยๆจนถึงบทหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่องการให้เขาบอกว่ายิ่งให้เนี่ยยิ่งได้แล้วเขาก็ยกตัวอย่างนิทานมาเรื่องหนึ่งเขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งผิงกองไฟอยู่รู้สึกว่าหนาวในมือเนี่ยก็ถือฟืนไปด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ยอมที่จะเติมฟืนลงไปให้กับกองไฟกองนั้นสักทีแล้วก็บอกกับกองไฟว่าถ้าเธอไม่ให้ไออุ่นกับฉันน่ะฉันก็จะไม่เติมฟืนลงไปให้กับเธอมันก็เหมือนกับเป็นการแบบขัดแย้งกันนะครับว่าแบบอยากได้จากเขาแต่ก็ไม่ให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับความรักที่แบบ อยากได้รักแท้นะแต่ตัวเองก็ไม่แบบจริงจังกับมันสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบปิดหนังสือเลยปุ๊บกด GarageBand เมโลดี้มันเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบมันแต่งไม่นานครับมันออกมาแป๊บเดียวสำหรับเพลงนี้นะครับ
คราวที่แล้วที่ใจเธอเหน็บหนาวเธอปล่อยให้ความรักของคน ใจร้ายเข้ามา แผดเผาทำลายใจเธอล้อมละลายเธอกลับมาไม่ได้ แต่ในคราวนี้แรงลมหอบความหนาวมาเจอเธอคนเหงาพอดี อีกครั้งที่เธอ ต้องพิงกองไฟ ทีละน้อยเพราะใจเธอยังหวาดระแวงอยู่ คุยกับกองไฟว่าทำไมยอมให้ไออุ่นกับเธอ ก็จะไม่ยอมโยนฟืนในมือลงในกองไฟ มัวแต่กังวลใจถึงความทรงจำบทเรียนที่มันยังฝังใจ ว่าระวังจนผ่านไม่ไว้ใจใครด้วยกลัวว่ามันจะซ้ำรอยไม่ว่าใครคนใดเข้ามาไม่ไหวต้องเจอกับแกมลองใจ แต่เธอคงจะกลัวจนลืมว่าความเหน็บหนาวเดียวได้ทำร้ายเธอได้ไม่ต่างจากกองไฟ แต่ในคราวนี้ต้องเจอกับความหนาว ยาวนานจนสูญลึกในใจ เรียกร้องหาใคร เอาไว้เคียงกายแต่ยังกลัวยังมัวลังเลอยู่เหมือนเดิมอีก คุยกับกองไฟว่าทำไมยอมให้ไออุ่นกับเธอ ก็จะไม่ยอมโยนฟืนในมือลงในกองไฟ มัวแต่กังวลใจถึงความทรงจำบทเรียนที่มันยังฝังใจ ว่าระแวงจนผ่านไม่ไว้ใจใครด้วยกลัวว่ามันจะซ้ำรอยไม่ว่าใครคนใดเข้ามาไม่ไหวต้องเจอกับเกมลองใจ แต่เธอคงจะกลัวจนลืมว่าความเหน็บหนาวเดียวได้ทำร้ายเธอได้ไม่ต่างจากกองไฟ ว่าระแวงจนผ่านไม่ไว้ใจใครด้วยกลัวว่ามันจะซ้ำรอยไม่ว่าใครคนใดเข้ามาไม่ไหวต้องเจอกับเกมลองใจ แต่เธอคงจะกลัวจนลืมว่าความเหน็บหนาวเดียวได้ทำร้ายเธอได้ไม่ต่างจากกองไฟ
แนวเพลงในช่วงที่มาอยู่กับลาโบนะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่บิวบอกว่าเป็น retro pop ครับคือเป็นป๊อปในช่วงแบบ 70 80 ยุคแบบ Bee Gees พวก Carpenters อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็น วงที่เบนชอบฟังศิลปินที่เบนชอบฟังอ่ะก็คือแบบเราชอบเมโลดี้ของเขาอะไรเงี้ยดนตรีเราก็เลยแบบพยายามทำให้มันแบบ match กับเมโลดี้ไปด้วยครับ งานที่เราไปเล่นแล้วประทับใจที่สุดณตอนนี้ที่แรกคือที่ Lido Connect ครับหน้า Lido อันนั้นไปเล่นแบบว่าไปเล่นเปิดหมวกแล้วก็แบบ เล่นไปแล้วก็มีคนมาตัดผมเราไปด้วยตอนเล่นอะไรเงี้ยครับเป็นการเล่นที่แบบตื่นเต้นดีครับสนุกดีครับคือแบบตัดจริงเลยครับ อันนั้นคืออันแรกที่ประทับใจส่วนอันที่2คืองาน Cat ครับงาน Cat Expo เมื่อปีที่แล้ว Cat Expo 6 ก็ตอนนั้นเพิ่งปล่อยเพลงไปเลยสดๆร้อนๆนะครับเพลงแรกชื่อ Rom-Com ไปเล่นแล้วก็ตื่นเต้นมากกังวลมากนะครับแต่พอขึ้นไปเล่นปุ๊บมองลงไปแล้วปุ๊บมันมีคนร้องตามได้อะไรเงี้ยถึงแม้จะแบบว่าไม่กี่คนอะไรเงี้ยแต่ร้องตามได้แบบจริงๆอ่ะก็รู้สึกแบบประทับใจครับแล้วก็ดีใจ เพลงที่2ที่จะนำมาเล่นเนี่ยชื่อเพลงว่านิทานดวงจันทร์นะครับเป็นเพลงที่เบนส่งเข้าไปส่ง demo เข้าไปที่ Good Hope ให้พี่บิวฟังนะครับแล้วพี่บิวก็เลยเลือกเป็นมาทำงานด้วยนะครับ ความหมายของเพลงก็คือเป็นนิทานเลยครับเพื่อนเล่าให้ฟัง เป็นนิทานเกี่ยวกับที่มาของดวงดาวมันเป็นนิทานนะครับก็คือเพลงนี้เป็นนิทานเลยเป็นแบบช่วงนั้นเป็นช่วงก่อนที่จะทำ EP Campfire ครับเป็นช่วงที่ทำเองอยู่บ้าน Home Studio ก็จะเพลงจะออกแนวเป็นแบบ acoustic folk folk อะไรเงี้ยแล้วก็เน้นเนื้อหาเพลงแบบเข้มข้นไปเลยครับนิทานดวงจันทร์เนี่ยสามารถไปฟังได้ใน YouTube Channel ของ BEN MA MORE ครับก็คือเป็นช่องแยกไปเลยนะครับเป็น Original Version ไปเลยก็ยังอยู่ครับ
เคยได้ยินตำนานเล่าขานมานานอดีตการครั้งฟ้ายังมืดมนไร้ดาวมีดวงจันทร์ผู้หญิงดวงจันทร์ผู้ชายครองรักกันมาครองรักกันนานแล้ววันหนึ่งดวงจันทร์ผู้หญิงก็หลงรักดวงอาทิตย์เลยตัดใจทิ้งท้องฟ้าในยามราตรีไปใช้ชีวิตในฟ้าสีคราม ดวงจันทร์ผู้ชาย ระเบิดตัวเองกลายเป็นดวงดาวตามหาดวงจันทร์คู่รักที่หายไปแต่ไม่ว่าเฝ้ารอนานเท่าไร ก็ไม่มี และอยู่ดีๆเธอโคจรกลับมาเพียงเพราะผิดหวังจากดวงอาทิตย์ใจร้ายกลับมาหาดวงจันทร์ผู้ชายแต่ไม่เจอ เคยได้ยินตำนานเล่าขานมานานอดีตการครั้งฟ้ายังมืดมนไร้ดาวมีดวงจันทร์ดวงน้อยคอยใครสักคนที่เคยรักกันมาเคยรักกันอยู่เฝ้ารอจนวันหนึ่งก็ท้อแต่ก็ไม่เห็นมีใครกลับมาเลยตัดใจทิ้งท้องฟ้าที่ต้องคอยดูแลไปออกตามหาเธอในฟ้ากว้างใหญ่ ดวงจันทร์ผู้ชาย ระเบิดตัวเองกลายเป็นดวงดาวตามหาดวงจันทร์คู่รักที่หายไปแต่ไม่ว่าเฝ้ารอนานเท่าไร ก็ไม่มี และอยู่ดีๆจะโคจรกลับมาเพียงเพราะผิดหวังจากดวงอาทิตย์ใจร้ายกลับมาหาดวงจันทร์ผู้ชายแต่ไม่เจอ ระเบิดตัวเองกลายเป็นดวงดาวตามหาดวงจันทร์คู่รักที่หายไปแต่ไม่ว่าเฝ้ารอนานเท่าไร ก็ไม่มี และอยู่ดีๆจะโคจรกลับมา เพราะผิดหวังจากดวงอาทิตย์ใจร้ายกลับมาหาดวงจันทร์ผู้ชายแต่ไม่เจอ เหลือเพียงแค่ดวงดาว
เพลงที่ฟังในช่วงนี้ชอบฟังเพลงในยุคที่เป็นแบบเขาไม่รู้ว่ายุคอะไรอะครับที่เป็นแบบภาพจะเป็นขาวดำขาวดำแล้วคนจะแบบใส่สูทกันแล้วก็ยืนกันสี่ห้าคนเป็นประสานเสียงอะไรเงี้ย เออเขาไม่รู้เขาเรียกยุคอะไร60หรือ50อะไรประมาณนั้นมั้งครับใช่ ที่จะมีเสียงประสานเยอะๆยกตัวอย่างวงเช่น The Mamas and Papas ครับลองไปฟังกันดูนะครับ ที่เบนเคยดูแล้วหมายถึงไปดูที่คอนเสิร์ตเลยนะก็คือ1975 1975 ครับในยุคเนี้ยยุคหลังเนี้ยเป็นชอบที่เขาเพิ่งมาคือแบบว่า live performance ของแบบ แมตตี้ โดนใจมากลองไปดูครับ วันนี้มีเพลงหนึ่งที่เบนนำมา cover ครับ ชื่อเพลงว่าจักรวาลให้เธอได้ฟังเถอะ เป็นเพลงของเพื่อนเบนเองครับ ที่ชื่อว่าเน ใช้ชื่อศิลปินว่าเนออน ก็คือเบนอ่ะชอบผลงานของเนมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เคย cover ลงช่องตัวเองไปแล้วด้วยนะครับ ก็เลยเมื่อวานทักแชทไปขออนุญาตมาเอามาร้องวันนี้นะครับ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยถูกนำไปเขียนในหนังสือเล่มหนึ่งด้วยเนื้อเพลงอะครับอะไรเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังครับ
ฝันละเมอ ถึงเขาขึ้นมาอีกแล้ว ถ้าได้เจอ มันก็คงจะดี แต่ว่าเธอนั้นไปอยู่ไหน ใจตัวฉันทำอย่างไร ต่อให้เธออยู่ที่ใด แต่ว่าตัวฉันจะออกไป ไม่ว่าเธออยู่ไหน ไม่อยากให้เธอนั้นอยู่ไกล ขอแค่เป็นเธอ จักรวาลให้เธอได้ฟังเธอ เสียงของความในใจ ไม่ว่าที่ไหนให้เธอมองมาหน่อยที่ฉันที่ยืนตรงนี้เรียกทุกทิศทางถึงดาวอังคารอยากรู้ว่าเธออยู่ไหม ก็ยังค้นหาแม้เธอไม่เคยตอบแต่รู้ว่าเธอมี ไม่ได้เบลอ ถึงใครว่าฉันเลวไหล แต่ยังเชื่อใน ความรู้สึกที่มี แต่ว่าเธอนั้นไปอยู่ไหน ใจตัวฉันทำอย่างไร ต่อให้เธออยู่ที่ใด แต่ว่าตัวฉันจ จะออกไป ไม่ว่าเธอนั้นอยู่ไหน ไม่อยากให้เธอนั้นอยู่ไกล ขอแค่เป็นเธอ จักรวาลนี้เธอได้ฟังเธอ เสียงของความในใจ ไม่ว่าที่ไหน เธอมองมาหน่อยที่ฉันที่ยืนตรงนี้เรียกจากทิศทางถึงดาวอังคารอยากรู้ว่าเธออยู่ไหม ก็ยังค้นหาแม้เธอไม่เคยตอบแต่รู้ว่าเธอมี จักรวาลให้เธอได้ฟังเธอ เสียงของความในใจ ไม่ว่าที่ไหน เธอมองมาหน่อยที่ฉันที่ยืนตรงนี้เรียกจากทิศทางถึงดาวอังคารอยากรู้ว่าเธออยู่ไหม ก็ยังค้นหาแม้เธอไม่เคยตอบแต่รู้ว่าเธอมีว่าเธอมี
อยู่กับลาโบก็ สนุกสนานครับตามเขาเรียกว่าอะไรตามเรื่องท้องเรื่องกันไปนะครับ ก็คือเราไม่ได้โดนบังคับอะไรมากมายครับปล่อยอิสระเต็มที่อยากแต่งอยากเขียนอะไรก็เต็มที่แค่แบบว่าให้มันสร้างสรรค์กับแบบสังคมอะไรเงี้ยก็พอแล้วนะครับ แล้วก็เขียนเพลงส่งพี่บิวครับพี่บิวก็มีเคาะนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ไม่ได้เปลี่ยนจนแบบ ไม่ใช่เราไปเลยอะไรเงี้ยครับยังคงเป็นเราทำงานซะแบบ 90% ปลายๆเกือบจะ100เลยด้วยซ้ำครับ ในเรื่องของการแต่งเพลงนะครับ ผลงานของเบนนะครับ ตอนนี้ก็มี EP อัลบั้ม Campfire นะครับ ปล่อยไปแล้วในสตรีมมิ่งมีทั้งหมด 6 เพลง มี Hidden Track 1 เพลงนะครับ แล้วก็มี CD ด้วย ก็ยังสามารถสั่งซื้อได้อยู่นะครับ ทางเพจของ Labo นะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ก็ลองสั่งซื้อดูนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็จะทยอยตัดซิงเกิลปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ จากอัลบั้ม Campfire นะครับ ในอนาคต มีแน่นอนครับสำหรับผลงานเพลงของเบนก็ผลิตมาเรื่อยๆครับ มันเขาเรียกว่าในหัวมันมีอะไร ช่วงไหนที่มันมีอะไรมันก็จะมีอะไรออกมา ตอนนี้ก็มีสต็อกไว้อยู่ที่บ้านครับ4เพลงนะครับ เรียกว่า ผมคิดว่าไม่นานนะครับ ต้องอ้อนๆพี่บิวหน่อย ครับก็สำหรับช่องทางการติดตามนะครับ MV เพลงใหม่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถไปชมได้ที่ YouTube Channel ของ Labo นะครับ ส่วนการอัปเดตความเคลื่อนไหวอะไรเนี้ยก็แฟนเพจ Labo พิมพ์ Labo ก็จะเจอครับ แล้วก็สำหรับช่องทางส่วนตัวของเบนก็พิมพ์ BEN MA MORE ครับ จะมีแฟนเพจด้วยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มเลยพิมพ์ว่า BEN MA MORE ครับ ขอบคุณครับ